สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 20 และการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบด้วยนะคะ เรียนทั้งบวกทั้งลบเดี๋ยวเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สาระสำคัญการแก้โจทย์ปัญหาการลบอาจใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหา 4 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ทำความเข้าใจโจทย์ วางแผน ลงมือทำ และตรวจสอบคำตอบนั่นเอง เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายลำดับขั้นการแก้โจทย์ปัญหาการลบ วิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบ และเพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ 87 ถึง 89 และในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ในหนังสือที่ 90 91 ก่อนอื่นเลยเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า 87 ถึง 89 กันก่อน ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการลบนะคะ โจทย์ปัญหาการลบ นักเรียนต้องตีโจทย์นะคะ ให้รู้ซะก่อนว่าส่วนที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร เราจะใช้ดินสอสีฟ้าในการขีดเส้นใต้ และสิ่งที่โจทย์ถามเราจะใช้สีดำนะคะในการขีดเส้นใต้ ดังนั้นในวันนี้นักเรียนต้องเตรียมสีขึ้นมา2สีก็คือสีฟ้าและสีดำ ใครไม่มีสีดำสามารถใช้ดินสอในการขีดเส้นใต้ได้นะคะ จากนั้นเมื่อเราขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์กำหนด แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ มาดูหน้าที่ 87 ข้อที่ 1 โจทย์มีอยู่ว่า น้ำดื่ม 15 ขวด ขายไป 7 ขวด เหลือน้ำดื่มกี่ขวด โจทย์นะคะ มีอยู่ว่า น้ำดื่ม 15 ขวด ขายไป 7 ขวด เหลือน้ำดื่มกี่ขวดนั่นเอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ น้ำดื่ม 15 ขวด ขายไป 7 ขวด และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือเหลือน้ำดื่มกี่ขวด มีอยู่ 15 ขวดมันหายไปอะค่ะลูก มันหายไป 7 ขวด แสดงว่าโจทย์ข้อนี้คือวิธีลบนะคะ 15 ลบ 7 เท่ากับเท่าไร ดังนั้นถ้าเราขายไปจำนวนก็จะลดน้อยลงนะคะ มาดูสิคะว่าคำตอบเราจะลดน้อยลงเหมือนที่เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ไหมนะคะ 15 ลบ 7 นะคะ นับต่อหรือจะหักออกก็ได้ 15 หักออกไป 7 ก็จะเหลือ 8 หรือว่า 7 นับต่อจนครบ 15 ก็จะได้ 8 ดังนั้นเหลือน้ำดื่มทั้งหมด 8 ขวดนะคะ ข้อที่ 2 ร้านค้ามีปากกา 7 ด้าม มีปากกาน้ำเงิน 16 ด้าม ร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินกี่ด้าม อยากรู้ว่ามีปากกาแดงน้อยกว่าน้ำเงินกี่ด้าม เราจึงนำมาลบกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ โจทย์กำหนดว่าร้านค้ามีปากกาแดง 7 ด้าม มีปากกาน้ำเงิน 16 ด้าม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเราใช้สีดำในการขีด ร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงินกี่ด้าม นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 16 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบนะคะว่า 16 ลบ 7 จะเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะ 7 นับต่อไปเป็น 16 จะได้เท่ากับ 9 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ร้านค้ามีปากกาแดงน้อยกว่าปากกาน้ำเงิน 9 ด้ามนะคะ ซึ่งเมื่อตรวจสอบคำตอบแล้วนะคะ 9 น้อยนะคะจำนวนลดลงถูกต้อง และดูสิคะว่ามันใช่คำตอบที่ถูกไหม โดยการตรวจสอบคำตอบคือนะคะนำ9มาบวก 7 จะต้องเท่ากับ 16 ใช่ไหมคะ 9 บวก 7 เท่ากับ 16 ไหม9 บวก 7 เท่ากับ 16 ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงสมเหตุสมผลนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มาดูข้อที่ 3 หน้าที่ 88 นักเรียนเปิดไปหน้า 88 ข้อ 3 พี่ซื้อสมุดปกอ่อน 13 เล่ม สมุดปกแข็ง 6 เล่ม พี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่ม ก่อนอื่นเลยเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โจทย์กำหนดให้ก็คือ พี่ซื้อสมุดปกอ่อน 13 เล่ม สมุดปกแข็ง 6 เล่ม ใช้ปากกาสีฟ้าขีดเส้นใต้ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามว่าพี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่ม เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 13 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบนะคะ โดยการนับต่อนะ 6 นับต่อไปจนถึง 13 คำตอบที่ได้ก็คือ 7 นั่นเอง การตอบนะคะ เราก็ทวนนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอามาเขียนลงนะคะ ตรงที่ขีดเส้นสีดำพี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็ง 7 เล่ม ในการตอบเราจะนำสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบนะคะ ก็คือพี่ซื้อสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่ก็คือคำตอบนะคะ ตรงคำว่ากี่เล่มคะ 7 เล่มนั่นเอง ต่อไปข้อ 4 หน้าที่ 88 น้าต้องการใช้กระดาษ 11 แผ่น มีอยู่แล้ว 5 แผ่น น้าต้องการกระดาษมาเพิ่มอีกกี่แผ่นจึงครบตามที่กำหนด นักเรียนมาดูนะคะ น้าต้องใช้กระดาษ 11 แผ่นมีอยู่แล้ว 5 แผ่น นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และสิ่งที่โจทย์ถามที่เราต้องหาคำตอบก็คือน้าต้องหากระดาษเพิ่มอีกกี่แผ่นจึงครบตามที่กำหนดนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 11 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เรามีอยู่แล้ว 5 นะคะ ต้องใช้ 11 ดังนั้นอยากหาส่วนที่เหลือ เราต้องเอามาลบกัน 11 ลบ 5 คำตอบที่ได้ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือ 6 ตรวจสอบคำตอบโดยการนำ 6 นะคะ มาบวกกับ 5 ดูสิคะ 6 บวก 5 ถ้าเท่ากับ 11 ก็คือคำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้น 6 บวก 5 เท่ากับ 11 นะคะ 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ซึ่งเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วก็ถูกต้องนะคะ เราก็จะนำสิ่งที่โจทย์ถามตรงที่ขีดเส้นใต้สีดำมาตอบ น้าต้องหากระดาษมาเพิ่มอีก 6 แผ่นนะคะ ทันไหมเอ่ย ต่อไป ข้อที่ 5 นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี 14 คน เป็นนักเรียนชาย 8 คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คน เราต้องดูก่อนนะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไรวิเคราะห์โจทย์ออกมาขั้นแรกเราต้องวิเคราะห์สิ่งแรกนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือนักเรียนกลุ่มหนึ่งมี 14 คน เป็นนักเรียนชาย 8 คน สิ่งที่โจทย์ถามเป็นนักเรียนหญิงกี่คน เราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะหาจำนวนนักเรียนหญิงจากทั้งหมด 14 คนนะคะ รู้ว่าเป็นชาย 8 คนและที่เหลือคืออะไร เราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 14 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่ ใช้วิธีการลบแบบนับต่อนะคะ 8 นับต่อจนครบ 14 ได้ทั้งหมด 6 จำนวน ดังนั้นนะคะ เป็นนักเรียนหญิง 6 คน คำตอบที่ได้ก็คือ 6 นะคะ การตรวจสอบคำตอบนะคะ เราก็นำ 6 มาบวกกับ 8 จะเท่ากับ 14 ข้อที่ 6 หน้าที่ 89 สุนัขสีดำและสุนัขสีขาวรวม 12 ตัว เป็นสุนัขสีดำ 5 ตัว เป็นสุนัขสีขาวกี่ตัว สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ สุนัขสีดำและสุนัขสีขาวรวม 12 ตัว เป็นสุนัขสีดำ 5 ตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ขอโทษนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามเป็นสุนัขสีขาวกี่ตัว อยากรู้ว่าเป็นสีขาวกี่ตัวต้องเอาไปลบกันนะคะ ดังนั้น 12 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่12 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะลบออกไปคำตอบที่ได้ก็คือ 7 ดังนั้นการตอบก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบก็คือเป็นสุนัขสีขาว 7 ตัว ข้อที่ 7 นะคะ หน้า 89 หนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งมี 17 หน้า อ่านไปแล้ว 9 หน้า เหลือหน้าที่ยังไม่อ่านกี่หน้า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ หนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งมี 17 หน้า อ่านไปแล้ว 9 หน้า และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เหลือหน้าที่ยังไม่อ่านกี่หน้า เรามาดูนะคะ อยากทราบว่าเหลือกี่หน้า เราจึงนำมาลบกัน นำ 17 มาลบ 9 เท่ากับเท่าไหร่ 17 หักออกไป 9 คำตอบที่ได้ก็คือ 8 นะคะ ดังนั้นเหลือหน้าที่ยังไม่ได้อ่าน 8 หน้านั่นเอง ข้อที่ 8 พี่อายุ 11 ปี น้องอายุ 8 ปี พี่อายุมากกว่าน้องกี่ปี พี่มีอายุ 11 น้องมีอายุ 8 อยากรู้ว่ามากกว่ากันต้องไปทำอะไรเอ่ย ก่อนอื่นเลยเรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์สิ่งที่กำหนดมาให้ก็คือพี่อายุ 11 ปี น้องอายุ 8 ปี และโจทย์ถามว่าพี่อายุมากกว่าน้องกี่ปี แล้วก็ขีดเส้นด้วยสีดำนะคะ จากนั้นเราจะรู้ว่าพี่อายุกี่ปี มันต้องเอามาทำอะไรกันคะ โจทย์ข้อนี้เอามาลบกันนะคะ 11 ลบ 8 เท่ากับเท่าไร นักเรียนก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ และหาคำตอบ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาหาคำตอบ 11 ลบ 8 คำตอบที่ได้ก็คือ 3 ดังนั้นนะคะ เราตอบโดยการนำสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบ พี่อายุมากกว่าน้อง 3 ปี ต่อไปนะคะ เราจะมาทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ทีนี้นักเรียนก็จะได้วิเคราะห์ มันจะรวมกันเลยนะคะ ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการบวกหรือโจทย์ข้อนี้เป็นการลบโดยการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้า 90 เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า 90 91 กันนะคะ ข้อที่ 1 หนังสือแบบฝึกหัดหน้า 90 แม่มีช้อนส้อม 6 คู่ ซื้อมาเพิ่มอีก 6 คู่ แม่มีช้อนส้อมทั้งหมดกี่คู่ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ แม่มีช้อนส้อม 6 คู่ ซื้อมาเพิ่มอีก 6 คู่นะคะ โจทย์ถามแม่มีช้อนส้อมทั้งหมดกี่คู่ อยากรู้นะคะว่าข้อนี้เป็นบวกหรือลบนะคะ มีอยู่แล้ว 6 เอามาเพิ่ม คำว่าเพิ่มเราต้องได้เยอะขึ้น เหมือนแม่เรามีเงิน 6 บาท แม่ให้เงินเราอีก 6 บาท ได้เยอะเพิ่มไหมขึ้นไหมคะ ถ้าได้เพิ่มขึ้นแสดงว่าเราต้องเอามาบวกกัน ดังนั้นข้อนี้เราก็นำ6มาบวกกับ 6 เท่ากับเท่าไหร่ 6บวก 6 คำตอบที่ได้ เราใช้วิธีการนับต่อนะคะ 6 นับต่อไปอีก 6 นะคะ 6 7 8 9 10 11 และ 12 คำตอบที่ได้ก็คือ 12 นะคะ ดังนั้นเราก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบแม่มีช้อนส้อมทั้งหมด 12 คู่ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์โจทย์ข้อ 2 กันนะคะ ว่าเป็นวิธีบวกหรือว่าเป็นวิธีลบ ข้อ 2 โอมีสมุด 8 เล่ม ต้องใช้นะคะ 14 เล่ม ต้องการใช้ 14 เล่ม โอต้องซื้อสมุดนะคะ มาเพิ่มอีกกี่เล่มจึงครบตามที่กำหนด อยากรู้นะคะว่า ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่เล่ม เราต้องเอาไปทำอะไรกันคะ สิ่งอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรา โจทย์กำหนดว่าโอมีสมุด 8 เล่ม ต้องการใช้ 14 เล่ม มีอยู่แล้ว 8 แต่จะใช้ 14 มันยังไม่ครบ 14 ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ก็ถามว่าโอต้องซื้อสมุดมาเพิ่มอีกกี่เล่มจึงครบตามที่ต้องการ เราจึงนำมาลบกันนะคะ อันนี้ขีดเพิ่มให้ครบหน่อยนะคะ สิ่งที่โจทย์ ถาม ขีดให้สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าต้องซื้อเพิ่มอีกกี่เล่มนะคะ เราก็เอามาบวกกัน เอามาลบกัน 14 ลบ 8 นะคะ หักออกไปก็เหลือ 6 ดังนั้นโอต้องซื้อสมุดมาเพิ่มอีก 6 เล่มนะคะ ข้อที่ 3 แบบฝึกหัดหน้า 91 ปู่ปลูกคะน้า 7 ต้น ปลูกกะหล่ำปีมากกว่าคะน้า 5 ต้น ปู่ปลูกกะหล่ำปีทั้งหมดกี่ต้น นักเรียนมาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ปู่ปลูกคะน้า 7 ต้น ปลูกกะหล่ำปีมากกว่าคะน้า 5 ต้น สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และปู่ปลูกกะหล่ำปีทั้งหมด คำว่าทั้งหมดนี่แหละค่ะ เป็นวิธีบวก อยากรู้ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เอามาบวกกันนะคะ ดังนั้น 7 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบนะคะ 7 นับต่อไปอีก 5 คำตอบที่ได้ก็คือ 12 ดังนั้นเราจะตอบได้ว่า ปู่ปลูกกะหล่ำปีทั้งหมด 12 ต้น ข้อที่ 4 นะคะ ปลาทองของฉันตายไป 3 ตัว ยังเหลืออีก 9 ตัว เดิมฉันมีปลาทองกี่ตัว สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ปลาทองของฉันตายไป 3 ตัว ยังเหลืออีก 9 ตัว โจทย์ถามนะคะ ก็คือเอาสีดำขึ้นมาขีด เดิมฉันมีปลาทองกี่ตัว ปลาทองของฉันตายไป 3 เหลือ 9 อยากรู้ว่าทั้งหมดมีปลาทองกี่ตัว เราต้องเอามารวมกันนะคะ3บวก9เท่ากับเท่าไร อยากรู้นะคะว่าทั้งหมดมีกี่ตัวเราเลยต้องเอามาบวกกัน ดังนั้น3บวก9เท่ากับ 12 คำตอบที่ได้ก็คือ 12 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดิมฉันมีปลาทอง 12 ตัว ต่อไปข้อที่ 5 แบบฝึกหัดหน้า 91 พี่มีเงิน 20 บาท น้องมีเงิน 10 บาท พี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาทนะคะ อยากรู้ว่ามีมากกว่าเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนดว่าพี่มีเงิน 20 บาท น้องมีเงิน 10 บาท โจทย์ถามว่ามีมากกว่าน้องเท่าไหร่ เราก็เลยเอาไปลบกัน ดังนั้น 20 หักออกไป 1 10 มี 2 10 หักออกไปอีก 1 10 เหลือ 10 เดียว ดังนั้นนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 10 พี่มีเงินมากกว่าน้อง 10 บาทนั่นเองนะคะ โจทย์ถามแล้วก็เอาโจทย์ถามที่ขีดสีดำมาตอบว่าพี่มีเงินมากกว่าน้อง 10 บาท ดังนั้นการแก้โจทย์ปัญหาทั้งการบวกการลบอาจใช้กระบวนการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอน คือทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถาม การวางแผนคือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ ลงมือทำคือการคิดคำตอบ เมื่อคิดคำตอบเสร็จแล้วเราก็ต้องนำมาตรวจสอบคำตอบว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลมากน้อยเพียงใด สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของคุณครูเมย์ก็จบลงไปแล้ว คุณครูเมย์อยากฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวน การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบ และพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ